วาดโลโก้ TikTok
แต่เรามั่นใจมากว่ามีสองสีนี้ เฮ้ย หรือมันมีหลายสีอะ
เธออย่าทำเราค่อยเขว
ไม่พูดก็ได้
อ้าวพูดเยอะๆเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันนะคะกับเหมือนจะเหมือน
กลับมาอีกแล้ว
ใช่ ดีใจที่ได้กลับมา เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ทุกคนรอคอยมานานและพอรู้สึกเหมือนทำแค่ EP เดียวแล้วไม่ทำมาอีกเลยคือพี่อย่าเพิ่งช่วยเปลี่ยนโจทย์ไปมาได้ไหมครับ ผมอยากให้เล่นเกมนี้ต่อไปจริงๆ นั่นก็คือโจทย์
วาดรูปโลโก้จากความทรงจำครับผม
เธอเดี๋ยวก่อนนะทำไมเธอมีหู
เมื่อกี้เราไอ้นี่ไงนี่วิธีทำหูปั้นปั้นปั้นใช่แล้วก็ดึงออก
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่มีหูเฮ้ยหูจริง
เฮ้ยซอฟมีหู
เฮ้ยปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละสวย
จริงเหรอเนี่ย
เอ้าไม่สวยเหรอ
สวย
เย้ และวันนี้นะคะมือปริศนาไม่อยู่นะคะ ก็เลยมาด้วยเสียงปริศนาแทนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสียงปริศนา
มือคุณไม่ถึงค่ะ
ชูใหม่ชูใหม่
คุณต้องชู
เออเสียงปริศนา
เฮ้ยนี่ชูใหม่ดิชูใหม่ดิ
เออ
เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที
เออ
มือปริศนานี่ต้องหาลูกเล่นใหม่แล้วนะ
ครับผมโจทย์แรกนะครับ
เริ่มแล้วเหรอถ้าเริ่มก็เริ่มเลยเหรอ
<laughs> เริ่มเร็วมาก
เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ
ไป
โจทย์แรกครับผมวาดโลโก้ HelloYo ครับ
ฮะ
HelloYo คืออะไรชาเคยเห็นไหม
HelloYo ก็คือ
HelloYo เป็นแอปไลฟ์สดพูดคุยผ่านเสียงแบบไม่เห็นหน้า จะหาเพื่อนหาแฟน เล่นเกม ร้องเพลงแรปฟังธรรมะพากย์เสียงเล่าเรื่องผีก็สามารถทำได้หมด สามารถส่งของขวัญเป็นเพชรให้กันได้ แถมเพชรที่ได้มาเนี่ยยังสามารถนำไปแลกเงินทุกๆสิ้นเดือนได้ด้วย แล้วตอนนี้ทาง HelloYo เขาก็มีฟังก์ชันใหม่เป็นฟังก์ชัน call แบบ1ต่อ1คือสามารถวิดีโอคอลพูดคุยกับ VJ ได้เลย แต่ต้องเปย์เพชรให้ VJ ก่อนนะ ทางทีมงาน HelloYo แอบกระซิบมาว่าเขามีหมวดหาคู่ด้วยนะ แบบคุยกันไปคุยกันมาในแอป แล้วก็พัฒนาไปสู่การแต่งงานในชีวิตจริงมาแล้วว่าหลายคู่ด้วย ใครที่สนใจก็สามารถกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย โอ้
อ๋อ
ลูกค้า
<laughs> แบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อยากจะบอกก่อนว่าณตอนที่ถ่ายทำนั้นดิฉันไม่รู้มาก่อนจริงๆไหนเธอทักทายผู้ชม
Hello yo
เราต้องเปิดรายการใหม่แล้วแหละฮัลโหลโย
Hello yo
ก็มาเจอกันกับเหมือนจะเหมือนไปเถอะไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า
โจทย์ต่อมาครับวาดโลโก้ TikTok
วาดไงวะเมื่อกี้เราเพิ่งเข้าแอปอยู่เลยประเด็นคือเมื่อกี้เนี่ยก่อนถ่ายคลิปเมื่อกี้เรายังอยู่หน้ามือถือแล้วเรายังเห็นมันอยู่เลยอ่ะ
เธอเข้าไปทำอะไรเหรอ
ก็เข้าไปเล่นสิ
เหรอ
เฮ้ยความทรงจำ damage อะชาร์ปวาดไปแล้วเหรอ
วาดอยู่สิครับ
ชาร์ปวาดได้ยังไงอะ
จะให้ผมซักผ้าอยู่แล้วครับคุณซอฟ
มุกเก่าแล้วเธอฝนตกนี้ต้องออกไปล้างรถหรือเปล่าเฮ้ยมันยังไงอะ แค่นี้เหรอมันดูเป็นทางตันนะมันดูไม่ใช่ TikTok
เธอวาดเวอร์ชั่นที่เขียนหมดป่ะหรือว่าวาด
จะนับคะแนนยังไงอะถามหน่อย
นั่นดิ
ให้ผู้ชมตัดสินครับผมเหมือนเดิม
อย่างนี้มั้งรู้ป่ะให้ความรู้สึกเหมือนเราเคยสอบตรงนิเทศจุฬาตอนนั้นแล้วเราเจอข้อสอบถามว่าหัวหนังสือพิมพ์แบรนด์ใดใช้ฟอนต์หัวกลมไทยรัฐเดลินิวคมชัดลึกเพราะทุกอันมันเหลี่ยมๆไม่มันมีอยู่อันเดียวที่หัวกลม
มันก็หัวกลมทุกตัวไม่ใช่เหรอสอบ ใช่เหรอ
ใช่
เดลินิวไง
โอ้ยมันคงไม่ถูกหรอก
เพราะมั่นใจในตัวเองเลยดิ
มันต้องถูกแน่เลย
นี่แหละเป็น mindset ที่ดีนะครับ
แต่เรามั่นใจมากว่ามีสองสีนี้ เฮ้ยหรือมันมีหลายสีอะ
ซอฟอย่าคิดเยอะสิ
เฮ้ยวาดมาแล้วดูจีนแดงอะ เราไม่ถูกจะโดน TikTok โกรธไหมอะ
อ้าวไม่โกรธกันดี
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมเร็วจังอ่ะ
เธอแค่ TikTok เองทำไมเธอวาดนานจังอะ
เดี๋ยวก่อนดี
ชาร์ปเร็วๆมีตั้งหลายโจทย์เนี่ย
รู้แล้วแป๊บนึง อ่ะเสร็จก็ได้เสร็จก็ได้เซาซีเซาซี
เขาซีเลยนั่งอยู่เงียบๆหาเรื่องเลยเนี่ย
เธอแหละ
เธอเนี่ยขี้หาเรื่อง
พร้อมนะครับ
ทอม
1 2 3
จิจิน
โอ้มันต้องแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย ของชาร์ปดูเหมือนอะแค่นี้ชาร์ปก็ดูเหมือนกว่าแล้วอะเราไม่ได้
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
อะผิดหวังในตัวเอง
โอ้ยไม่เป็นไรยังไม่รู้ให้คนดูตัดสินไง
ไม่คือประเด็นคือมันเหมือนแบบมีคนมาเดินมาถามว่ากอไก่เขียนยังไงอะแล้วมันเขียนไม่ถูกได้ยังไงในเมื่อใช้อยู่ทุกวันเห็นอยู่ทุกวันน่ะ
มันไม่เป็นไรมันอยู่ใน subconscious จะไม่สามารถแปลง subconscious ให้ออกได
มันเหมือนแบบชาร์ป้เดินมามีคนเดินมาถามเราถามว่าชาร์ปหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจำหน้าตาชาร์ปไม่ได้
ไม่ผิดหวังดี
เจอใกล้เคียงอะ เธอว่าอะไร
<laughs> คือต้องบอกงี้ก่อน TikTok อ่ะ
เหมือนไดโนเสาร์เลยอะ
เฮ้ยมาบูบี้งานเรา
อันนี้ของเรา
คือ TikTok อ่ะเราสังเกตว่ามันเป็นรูปตัวโน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้น
ใช่แล้วทำไมเธอไปวาดเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็นี่คาเบ็ดหนึ่งชั้น
มันต้องอย่างนี้ดิมันต้องแบบ
มันต่างจากเราตรงไหนอะซอฟ
ไม่ต่างจากเธอ
คือเราไม่มั่นใจมันเราไม่มั่นใจตรงนี้ที่สุดอ่ะ
เฉลยเลยดีกว่าค่ะ
อยากเห็นเฉลย
พร้อมนะครับ 1 2
นั่นไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงรอยเหมือนนะรอยเหมือน
อ๋อมันแง่งข้างบนอ๋อแล้วฟ้าอยู่ซ้ายด้วยไหนซอฟ
ซ้าย
<laughs>
แต่เราเป็นแสงแบบจากข้างล่างงงอ่ะใครจำได้ละเอียดขนาดนี้นี่เก่งนะคะเนี่ยแต่ที่ก็คือ
งง
TikTok นะคะโหวตกันซะหน่อยว่า TikTok ของซอฟหรือของชาร์ปใครวาดเหมือนจะเหมือนกว่ากันค่ะ
โจทย์ข้อต่อไปครับผม
ครับ
โลโก้ Firefox ครับผม
ไอเด็กนี่มันแกล้งพวกเราซอฟมันหาพวกเราแก่
โกรธอะไรกันวะเนี่ยถามจริง
มันหาพวกเราแก่ซอฟช่วยด้วย
เกิดไม่ทันใช้อะค่ะ
เอาตัวรอด
ได้ยินนะ ได้ยินนะไฟซอ
อันนี้คือเพลงแบบตอนเปิดเข้าโปรแกรมเหรอ
ใช่เวลาเข้า Netflix อะมันก็จะมีจะดึงใช่ไหม Firefox แต่ก่อนก็มี เราจำได้ว่าความรู้สึกตอนดูโลโก้ Firefox อะมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าแบบลูกอะไรอะแล้วแบบไม่รู้จริงๆจำได้ว่าเป็น Firefox ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบถึงจุดหนึ่งในชีวิตอะที่เราเหมือนนั่งจ้องจ้องจ้องมันจนแบบอ๋อมันคือรูปนี้กับนี้รวมกัน จำได้แค่นั้นนะคะ
ซอฟจะใบ้เราเหรอ
ไม่ได้ใบ้
ซอฟคิดว่าเราไม่รู้จริงๆเหรอ
อย่าเชื่อเราเราแค่บอกว่าตอนนั้นเราเหมือนแบบ unlock ปลดล็อกตัวเองแล้ว
ปลดล็อกศักยภาพ
ตอนนี้ก็ลืมแล้วว่ามันเป็นยังไง
ซอฟขำอะไร
<laughs>
ซอฟขำอะไร
รู้สึกเป็นผู้พ่ายแพ้สุดๆเลย เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้ว
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวโลกเบี้ยว
เอ้ยอะไรเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เจนเจนเฮ้ย ใกล้เคียงกันอยู่
เฮ้ยของซอฟโอเคเลยว่ะ
นี่ชับดู ปลายฟอก
เธอรู้ไหมเธอวาดท่าเดียวกับเราเลยไอเนี่ย
อ่ะจริงเหรอ ทุกคน ดู
เราจำได้ว่ามันคือการหันหลัง
เลยนะครับ
โหซอฟเหมือนของเราเหมือนเหมือนกัน
เฮ้ย พูดยากว่าของใครเหมือนกว่า
คือของซอฟอย่างเงี้ยองค์ประกอบ
องค์ประกอบครบแต่เราแค่ฟลิป
แต่มันไม่เห็นตานะซอฟวาดตามมา
ของชาร์ปก็จะเหมือนขึ้นนะเนี่ย ถ้าชาร์ปทำอย่างนี้ แงง ของเราเหมือนกว่า เพราะว่าปลายหางเรามีสีเหลืองแซมด้วย ของชาร์ปหางตัดขาว ซึ่ง Firefox เราจำได้ว่าเขาเล่นกับคำว่าไฟ มันจะมีเหลืองผสม ให้คนดูโหวตค่ะ ของใครเหมือนกว่ากันคะ ระหว่าง Firefox ของซอฟกับ Firefox ของชาร์ป
ข้อต่อมาครับวาดโลโก้ Google Map
ตอนแรกนึกว่าจะให้วาด Google อีกรอบนึง
ใช่ก็แบบเอ๊ะ Google ไปแล้วไม่ใช่หรอไป
<laughs> ปวดหัวเลย
Google Map
แมป
เราจำสับสนระหว่าง Google Map กับ Map ของ iPhone นะ
เธออย่าทำเราค่อยเขว
ไม่พูดก็ได้
อ้าวพูดเยอะๆเลย
แต่มันมีจุดต่างมันต้องมีตัว G มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ตัวจีด้วยเหรอ
มันต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าตัว G อ่ะมันไม่มีสีที่อยู่ตรงนี้ใช้ได้อ่ะ
เฮ้ยเธอใช้สีลุ้งเหรอ
มันเป็นสีแบบ RGB นึกฟิวออกปะมันจะเป็นสีที่แบบต้องจิ้มในคอมอ่ะ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่
เพลงนี้มาได้ไงผิดอ่ะคือมัน
เอาให้วาดที่มันพอรู้ก็ได้ซอฟแบบพอจะเข้าใจ
คือทุกคนต้องลองนึกนะมันจะสวยก็ต่อเมื่อแบบมันเป็นสีแบบสีที่อยู่บนคอม
แง่ละก็มันออกแบบบนคอมเลยซอฟ
มันเป็นการเทสีบนคอมอ่ะพอมันระบายสีเทียนมันเลยแบบแปลกๆคือเราจำได้ว่าเราชอบสับสนระหว่างโลโก้ของ Google Map กับโลโก้ของ Map บน iPhone แต่เราจำได้ว่ามันจะมีอยู่สัญลักษณ์หนึ่งที่ทำให้ Google มันดูเป็น Google และนั่นมันควรเป็นตัว G แต่เราวาดมาไม่มีตัว G อยู่ข้างบนเราพอแล้วเราเสร็จแล้วชาร์ปเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
พร้อมนะครับ3 2 1
เธอนั่นมันแมปหรือเปล่า
ที่บอกอยู่มาตลอดว่าสับสนระหว่าง Google Map กับ Map มันต้องมีตัว G อยู่ข้างบนเรามั่นใจมากๆอ่ะ
แล้วไปเอาตัวจีนมาจากไหนวะ
เฉลยนะครับ
มันต้องมีตัว G ฉันมั่นใจมากถ้าเปิดมามีตัว G โหวตให้ซอฟมากกว่าด้วยนะคะเกี่ยวอะไรว่าวาดไม่เหมือนแต่ทวงความทรงจำ
และนี่ก็คือ Google Map ครับผม
เห็นไหมมีตัว G จริงๆด้วยจริงด้วย compose เราใกล้เคียงกว่าเยอะมากเลยนะนี่แต่เราก็แอบไปดับตัว G อยู่ข้างบนนะเห็นไหมมีสีเขียวสีเทาสีน้ำเงินโอ้ฉันก็จำเป็นน้ำเงินจริงๆ
ไปเอาอันนี้มาจากไหนวะไปเอามาจากไหนวะ
เธอไปเอามาจากไหนอ่ะนั่นน่ะและนี่ก็คือ Google Map อ่ะละค่ะ Google Map ของซอฟกับชาร์ปของใครเหมือนจะเหมือนกว่ากันโหวตหน่อยค่ะ
ข้อต่อไปครับผมวาดสัญลักษณ์ของ 20th Century Boy ครับ
อ๋อมันมีตั้งหลายสัญลักษณ์นะ
ของเพื่อนนะครับ
อ๋อวาดเพื่อน
ฮะ ฮะ อ่า
คือเราเสียเปรียบตรงนี้เราวาดมือไม่สวยไง <laughs> มาเป็นมือมิกกี้เมาส์เลย <laughs> การวาดมือมันยากอ่ะเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยเร็วอีกแล้วอ่ะทำไมเธอเร็วตลอดเลย
ก็มันเป็นขาวดำนี่เร็วของซอฟมีสองอย่างคุณผู้ชมรู้จริงกับไม่รู้ไปเลย <laughs> แล้วยอมแพ้เออว่ะเฮ้ยมันนี่อย่างนี้วะ <laughs> เหมือนอันไหนอะ
ซอฟเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วเออมันก็อย่างนี้แหละ
อ่า พอพอพอ พอกันที
พร้อมนะคะ
1 2 3เปิดครับผม
ไว้มือเธอเป็นมืออย่างนี้เลยเหรอเกินปุยมุย
และนี่ก็คือเฉลยครับผม
โอ้
อ๋อ
โอ้ จริงด้วย
เฮ้ยเราเหมือนมันเห็นไม่ถึงข้อมืออะถ้าของเธอคือแบบ
ก็นั่นไงข้อมือกระดุมอะ
มันไม่ใช่กระดุม
แต่เราเผื่อว่ากระดุมไงแต่เขามีข้อมือ
แต่เธอไม่ได้วาดตาข้างในอีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้ก็ที่เราสับสนอยู่ว่าเอ๊ะเฮ้ยมันนี่อย่างนี้วะ <laughs> เหมือนอันไหนอะ
มันเราสับสนตาข้างในอ่ะ
มัน มีความตลกของเราอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวละครในเรื่องอ่ะเขาจะทำอย่างนี้เวลาแบบกล่าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วกล่าวเสร็จก็จะทำท่านี้ทีนี้เราก็สับสนว่าเอ๊ะแล้วโลโก้เนี่ยเป็นมุมมองที่ศาสดามองเห็นหรือเหล่าสาวกมองเห็นว่า <laughs> เราก็แบบก็เลยตัดสินใจวาดว่าคนเป็นศาสดาต้องอยากเห็นในสิ่งที่ตัวเองยืนหยัดแน่เลย
คิดเยอะไง เช็ด
ก็เลยวาดนิ้ว
ว่าเป็นเหตุเป็นผลเลยนะ
แต่มันมีเหตุผลนะทำไมเป็นนิ้วชี้อะรู้ป่ะอยากรู้ป่ะเขาบอกว่าคนที่ดีไซน์ตอนเด็กๆเนี่ยเขาอ่านหนังสือการ์ตูนรายสัปดาห์ของญี่ปุ่นแล้วมันจะมีสัญลักษณ์นี้อยู่ตรงมุมไงไว้แบบไปหน้าต่อไป
เล่าให้หน่อย อ๋อ
เป็นแบบตัวเลขแล้วก็หน้าเหมือนโชเนนจัมป์ใช่แล้วก็ชี้อย่างเงี้ยเขาก็เลยเอามาตั้งแล้วก็ทำเป็นสัญลักษณ์แก
โชเนนจัมอะไรป่ะ ใครเหมือนกว่ากันนะฮะโหวตได้เลยครับเพราะนี่คือเหมือนจะเหมือน
ข้อสุดท้ายแล้วครับผม
ข้อสุดท้ายแล้ว
ส่งมาจากพี่มือปริศนาครับ
เฮ้ย
เอ้ามือยังส่งมาอีกอ๋อนี่คือโบยก่อนเลยใช่ป่ะเพื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่เขาไม่อยู่วันนี้เนาะ
ข้อสุดท้ายก็คือโลโก้มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับผม
แกมันรักสถาบันสินะมือปริศนา
ชื่ออัสสัมชัญนั่นเด่นว่าใช่คนละโรงเรียน
สำคัญ นั่นเด่นมา เพลงประกอบมหาลัยเราร้อง
เพลงประกอบ OST อะไรเงี้ยเหรอ
เราจำได้ว่าตราคล้ายๆฮอกวอตส์โอ้แต่โลโก้มันวาดยากแล้วเราเคยเป็นประธานนักเรียนตอนม.6
เธอเอาดีกรีของประธานนักเรียนมาเดิมพันอย่างนั้นเหรอถ้าเธอวาดไม่ได้แล้วก็เพื่อนๆที่เคยอยู่ร่วมรุ่นของเธอจะเสียใจขนาดไหน
ที่ยากกว่าคือ
ไม่เรียกว่าที่ยากที่สุดคือไอ้ตรงกลาง
ใช่ที่ยากที่สุดคือตรงกลางวาดไปวาดมาเหมือนตาโรงเรียนเจ้าหญิงบาร์บี้
<laughs>
มีแฟนๆรายการเขา request มานะคะว่าอยากเล่นอะไรก็ไม่รู้บาร์บี้อะค่ะฝากครีเอทีฟเรารับไปพิจารณาสี่ช่องมันมีอะไรเกิดขึ้นอะในนั้นอะ เฮ้ยอะไรอะ
ชน
ไม่รู้อะทำยังไงดี
เราจะวาดให้มันสวยกว่าต้นฉบับแล้วกัน
เธอความสวยเธอต้องไปสวยกับต้นฉบับเธอมันมีไอ้อย่างนี้เขียวๆปะ
มี ฮะคืออะไรวะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวช่วยกันมันจำได้ว่าตอนทำกราฟิกในแปลอักษรมันก็ต้องทำไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะมันเหมือนการทำ pixel art อะซอฟแล้วมันก็ต้องแตกสี
อันนี้มีอยู่จริงเหรอแตกสี
มีเสร็จแล้ว
พร้อมนะครับ 1 2 3เปิดครับ
เฮ้ยใช่เราสับสนน้ำเงินแดงเราวาด detail ไม่ได้มากอะ
ไอ้สีแดงๆคืออะไรอะเธอ
ตอนแรกจะวาดเรือแต่ก็เอ๊ะเรือก็อยู่กับพระอาทิตย์ที่เป็นน้ำแล้วนี่หว่า
นั่นสิ
แต่เรามีรวงข้าวนะรวงข้าวอะไรอยู่นี้เห็นแล้วสังเวชตัวเองมาก
ไม่ต้องสังเวชมันแค่เหมือนจะเหมือนซอฟเอามา
นี่ก็คือเฉลยครับ
เฮ้ย
แม่งสลับวุ่นวายไปหมดเลยวะ
เฮ้ยเป็นทอง
แค่รอบๆมันต้องมีเทคด้วยมันต้องเขียนอัสสัมชัญรอบๆ
ต้องมีบาร์รอบเส้นทะเบียนด้วยของชาร์ปใกล้เคียงนะแต่เรื่องสีน้ำเงินสีแดงสีขาวอ่ะเราเขียนถูกต้องแต่ detail เนี่ยสลับกันผิดสลับกันถูกโดยรวมๆแล้วก็ไม่ได้มีใครถูกต้อง
เคมไปเลยจ้ะ
100% นะคะกับโลโก้ตาเซนคราเบียนก็ต้องให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตนะคะว่าถ้าจำเป็นต้องเลือกจริงๆที่จะต้องติดเข็มกลัดนี้ไปเรียนเนี่ยอยากจะติดโลโก้ใครมากกว่ากันนะคะ
เอาละครับและนี่ก็คือเหมือนจะเหมือนของเราใน EP นี้
ยากมากเลยอะรู้สึกเป็น EP ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการใช้ความทรงจำตัวเองเอาจริงๆนะมันยากนะหลายอย่างมันเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาแบบน่าเจ็บใจที่ทำไมตัวเองวาดไม่ได้ก็ไม่รู้อะ
เราภูมิใจในตาสามชั้น
เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำเหมือนกันแต่สิ่งสำคัญคงต้องให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตสักหน่อยนะคะว่าของใครวาดเหมือนกว่ากันด้วยเหตุผลอะไรและที่สำคัญอย่าลืมนะคะช่วยกันคอมเมนต์ด้วยภาษาที่สุภาพและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ
หากชอบรายการเหมือนจะเหมือนและอยากดูอีกกันแบบเต็มอิ่มจุกๆมีโจทย์อะไรมา challenge พวกเราบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องซอฟปอมเป็นการ support สนับสนุนพวกเรานะคะซอฟปอมและทีมงานทุกคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก กอย่างนี้ใช่ไหม ต้องมี sound effect ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมาก มาก
เขาเคยต้อง
<laughs>